ในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยครับคุณหมอครับก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกกันแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจะต้องปรับ
ครับ อืม ครับ
หลักการในการปรับฮวงจุ้ยที่คุณหมอใช้เนี่ยอันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือบางทีเนี่ยในเรื่องบ้านเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเป็น plan ที่ทุกคนใช้ได้
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยลักษณะการปรับเนี่ยคือว่าบางทีมันต้องปรับเข้ากับดวงชะตากับเจ้าชะตาของคนที่เรียกเจ้าชะตานะฮะของเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยว่าคนไหนจะต้องใช้สีอะไรอะไรต่างๆซึ่งอย่างของผมเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยสากลซึ่งจะมีการใช้ลักษณะของการปรับพลังงานด้วยการใช้สีนะครับเรื่องของการใช้รูปทรงต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็ทิศทางอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ก็คือเป็นสีรูปทรงทิศทาง
ครับก็มี ใช่ครับผมนะครับก็จะเป็นเนี่ยเป็นพวกเนี้ยฮะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นฮวงจุ้ยเชิงพลังงานอย่างของผมจะเป็นพลังงาน
ถ้าพลังงานเนี่ยเราก็จะเน้นสีรูปทรงให้เข้ากับดวงของเจ้าของบ้าน
สีรูปทรงอะไรเงี้ย ถูกต้องแล้วเป็นการกระตุ้นว่าเออเขาควรจะใช้สีอะไรแล้วเป็นการกระตุ้นเรื่องไหนเรื่องไหนอะไรเงี้ยฮะเออกระตุ้นให้มันถูกทิศอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับ ถูกแล้วถ้าสมมติว่าในห้องรับแขกเนี่ยครับ
เออครับ ครับอืม
ในห้องรับแขกสมมติว่าผมว่าทุกบ้านเนี่ยก็น่าจะต้องมีห้องรับแขกอยู่แล้วเปิดเข้ามาไปเจอห้องรับแขกห้องรับแขกเนี่ยมันควรจะมีพลังงานหรือว่ามีสัญลักษณ์อะไรแบบไหนบ้างไหมครับ
อืมอืมอืม จริงๆห้องรับแขกเราก็ต้องตีโจทย์เพราะว่าห้องรับแขกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็คือถ้าสมมติเป็นแบบระดับเป็นผู้น้อยผู้ คนธรรมดาอะไรเงี้ยรับแขกก็คือรับแขกจริงๆนะอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีเรื่องของความเป็นมิตรภาพ
ครับ ครับ
friendly หรืออะไรต่างๆรูปเป็นพวกน้ำตกนะครับหรือว่าเป็นรูปธรรมชาติอะไรต่างๆนั้นมันโอเคนะครับแต่คือบางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีถูกไหมฮะห้องรับแขกเขาไม่ใช่แค่รับแขกถูกไหมฮะ
ครับ เป็นเหมือนเป็นห้องเจรจาธุรกิจเลยนะ
เป็นการคุยเจรจาในระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการโชว์ของที่แบบเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรียกทรัพย์อย่างเงี้ยฮะหมายถึงเป็น
ฮะ อำนาจนะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรือสำเภาหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องมีเข้ามาเพราะว่า บางทีเขาไม่ได้แค่รับอย่างเดียวเข้ามาแล้วก็คุยธุรกิจเลย
นั่งคุยตรงนั้นเลยเป็นการแสดงฐานะกันตรงตั้งแต่ห้องรับแขกเลย
ใช่คือ ถูกต้องใช่ครับเพราะบางคนเนี่ยคือรับแขกแต่ว่าถ้าพาไปเชิญไปคุยห้องทำงานเนี่ยใช่ไหมฮะแขกอาจจะรู้สึก uncomfortable เกรงๆเงี้ยก็คุย
เกร็งๆหน่อยหรือเปล่าฮะ นะ
<laughs> คุยตรงห้องรับแขกไปเลยอะไรเงี้ยคือเหมือนเล่นกอล์ฟแล้วก็ปิดกันอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะเพราะมันก็จะมีสินค้าที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องทรัพย์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของตัว รูปสำเภาหรืออะไรต่างๆที่มันแบบเป็นการกระตุ้นตรงนั้นใช่เป็นม้าเป็นทีมเวิร์กเป็นอะไรบางคนห้องรับแขกอย่างเช่นแม่ทีมระดับประเทศที่ผมไปจัดฮวงจุ้ยมาเนี่ย
เกี่ยวกับการค้าขายไปเลย
หลักๆคือห้องรับแขกคือให้แม่ทีมรองมาเจอกัน อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วก็นั่งคุยกินข้าวกันแล้วคุยกันเรื่องทีมงานอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยพอมาคุยปุ๊บอ๋อมันเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ยเออแล้วต้องใช้สีอะไรที่มันเหมาะอีกอะไรเงี้ยเออกับตัวเขา
อ๋อ ก็ต้องว่ากันไปแล้วว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเหมาะกับสีอะไร
ว่ากันไปอืม อืม
วัตถุประสงค์ในการเอาห้องรับแขกเนี่ยไปใช้
อืม อืม
มันจะต้องใช้แบบไหนเพราะว่าห้องรับแขกบางคนเนี่ยใช้รับแขกเพื่อนธรรมดาทั่วไปแล้วก็บางคนเป็นนักธุรกิจอ่ะใช้ต้อนรับนักธุรกิจด้วยกัน
อืม ถูกต้องใช่ อ่าฮะ ครับ อืม อืม
มาคุยงานกันตรงนั้น
ครับ
ก็จะต้องมีการตกแต่งมีการปรับอีกแบบหนึ่ง